สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยมีคำถามมาก็คือ ฝึกมือขวา Speed Picking แล้วทำไมมันถึงปวดมือขวา เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าเพราะอะไรล่ะทำไมเราถึงฝึก Speed Picking แล้วปวดมือขวาแล้วมันมีวิธีแก้ไขอย่างไรครับผมเดี๋ยวไปดูกัน โอเคปัญหาของการฝึก Speed Picking แล้วปวดมือขวานั่นก็คือคุณยังไม่เคยหาคำตอบในเรื่องของสัมผัสในการดีด เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เกิดอาการเกร็งและปวดนั่นก็คือแรงต้าน ถูกไหมครับถ้าไม่มีแรงต้านเราสะบัดยังไงบนอากาศเนี่ยมันก็จะไม่รู้สึกว่ามันปวดเมื่อยหรือถ้าคุณปวดเมื่อย นั่นก็คือวิธีการในการสะบัดมือของคุณ ยังไม่ดีพอผมไม่ได้บอกว่ามันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะเพราะว่าแต่ละคนนะมีสรีระที่แตกต่างกันฉะนั้นวิธีการในการสะบัดมือของแต่ละคนจะแตกต่างกันด้วยวิธีการจับ pick แต่ละคนจะแตกต่างกันด้วยนะครับเราจะเห็นได้ว่าบางคนเนี่ยจับ pick แปลกๆแต่ก็ยังสามารถดีดได้อย่างรวดเร็วโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสะบัดมือก่อนนะครับผมจะแบ่งผมจะแบ่งการดีดนะครับออกเป็นสามข้อต่อนั่นก็คือข้อนิ้ว ข้อมือแล้วก็ท่อนแขนนะครับท่อนแขนโดยข้อนิ้วเนี่ยเราก็ใช้ลักษณะของการดีดเพียงแค่การสะบัดนิ้วนะครับ แบบนี้ นั่นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ดีดได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่การ control ลักษณะของข้อนิ้วแบบนี้เนี่ยมัน control ยากเพราะว่ามันควบคุมในเรื่องของข้อต่อค่อนข้างเล็กนะครับค่อนข้างเล็กเพราะฉะนั้นเราต้องใช้สมาธิในการควบคุมค่อนข้างสูงต่อไปข้อมือคือจุดที่นิยมใช้กันมากนะครับข้อมือ มันก็จะมีการวิธีการมันก็จะมีวิธีการดีดด้วยข้อมือหลายแบบนะครับเช่นการขยับ การหมุน แล้วก็การสลัดมือ นะครับแล้วแต่ว่าเราจะชอบวิธีการไหนเพราะผลลัพธ์จริงก็คือความเร็วอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ขยับข้อมือ หมุนข้อมือ สลัดข้อมือ กลับมาขยับ กลับมาหมุน นะครับก็ได้หมดอยู่ที่ว่าเราจะควบคุมในเรื่องของจังหวะได้ดีแค่ไหนต่อไปท่อนแขนนะครับท่อนแขนก็จะเป็นการควบคุม ข้อศอกหัวไหล่อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ ฟิกข้อมือไว้นะครับ อ่าคือวิธีการขยับมันจะไปอยู่ที่ส่วนต้นของของมือขวาซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นมือขวาผมเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของตั้งแต่หัวไหล่ข้อศอกข้อมือข้อนิ้วนะครับยาวไปเลยอยู่ที่ว่าเราจะ ควบคุมส่วนไหนผมแนะนำว่าเราจะต้องเรียนรู้ในทุกส่วนแล้วก็ลองฝึกควบคุมมันดูนะครับเพื่อที่ว่าเราสามารถที่จะสลับฟลิปไปใช้ยังข้อต่อส่วนต่างๆได้นั่นเองทีนี้มาดูส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้มือขวาเกร็งนั่นก็คือแรงต้าน นะครับเพราะว่าแรงต้านยิ่งเยอะเรายิ่งออกแรงมากถูกไหมฮะเหมือนเรายกดัมเบลเนี่ยเรายก หนึ่งกิโลเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเบาถูกไหมฮะ เรายกสิบกิโล ขยับท่าเท่าเดิมแต่เรารู้สึกว่ามันหนักขึ้น นั่นเอง หรือเบาที่สุดก็คือเหมือนไม่ได้ยกอะไรเลย คุณจะรู้สึกเบาที่สุดถูกไหมครับโอเคทีนี้เรามาดูกันว่าแรงต้านในการเล่นกีตาร์ของมือขวามันเกิดจากอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเค แรงต้านของมือขวาเนี่ยมีจุดเดียวที่ทำให้เกิดแรงต้านนั่นก็คือสัมผัสระหว่าง pick กับสาย สัมผัสระหว่าง pick กับสายเนี่ย มันทำให้เกิดแรงต้านได้นะครับ ถ้าเราดีดเร็วๆขึ้นมาเนี่ยนะครับ pick เราสัมผัสสายลงไปลึกมากเนี่ย สายที่ตึงและแข็งตรงนี้เนี่ยยิ่งเรากดสายเนี่ย ช่วงระยะของสายมันจะสั้นลงทำให้สายยิ่งตึงและแข็งขึ้นไปอีกนะครับพอเราดีดแรงๆในขณะที่แรงต้านเยอะเราจะรู้สึกว่าแรงกระเทือนของการดีดเนี่ยมันส่งผลต่อข้อต่อนิ้ว พอมันรู้สึกกระเทือนมากเราก็จะยิ่งบีบ pick พอยิ่งบีบ pick เราก็จะยิ่งเกิดแรงต้านมากขึ้นไปด้วยนะครับพอดีดต่อเนื่องนานๆแล้วเราจะรู้สึกว่าการเกร็งนั้นนะส่งผลให้เกิดการปวดของมือขวาได้นั่นคือสาเหตุที่ทำให้คุณปวดมือขวานั่นเองเห็นไหมครับว่าสาเหตุจริงๆมันไม่ได้มีอะไรมากมายเลยแล้วทำยังไงคุณก็แค่ลดแรงต้านลงไปนะครับด้วยการขยับ pick ออกมาอีกแต่ว่าคุณกลัวใช่ไหมล่ะเพราะถ้าขยับออกมาคุณกลัวว่าเสียงของ pick เนี่ยมันจะทำให้ sound เนี่ยอ่อนแอลงจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ การดีดแรงและแข็งไม่ได้ทำให้ sound ดีขึ้น นะครับฉะนั้นคุณสามารถที่จะกำหนดได้ว่า pick บางแค่ไหนที่คุณชอบนะครับ เนี่ย ผมลองดีดแบบหนาๆนะ แล้วลองลดดูนะครับ หนา ลดลง คือดีดหนาๆไม่ใช่ไม่ดีคุณสามารถดีดหนาๆได้ถ้าคุณดีดไม่เร็วแต่ถ้าคุณดีดเร็วขึ้นผมเชื่อว่า sound ที่ดีดหนาๆเนี่ยไม่ได้ดีเลย ดีดบาง That's good โอเค <laughs> เห็นไหมครับว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำความเข้าใจนั่นก็คือวิธีการดีดข้อนิ้วข้อมือข้อศอกหัวไหล่แล้วก็สัมผัสนะครับในเรื่องของ pick กับสายที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือสมาธิในการฝึกว่าคุณจะมีสมาธิในการควบคุมการฝึกเหล่านั้นได้ดีแค่ไหน จดจ่ออยู่กับมันได้แค่ไหนคุณก็จะสามารถทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ อาจจะใช้เวลาแตกต่างกันอยู่ที่สมาธิของแต่ละคนการจดจ่อของแต่ละคนไม่เท่ากันกล้ามเนื้อแต่ละคนไม่เท่ากันสิ่งที่คุณทำได้ก็คือป้อนข้อมูลที่ถูกต้องให้สมองได้รับรู้และจดจำและผมเชื่อว่าไม่วันใดก็วันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นเนี่ย จะทำให้คุณรู้สึกได้เองว่าการดีดของคุณพัฒนาขึ้นโอเคครับผมความรู้ในวันนี้หวังว่าคงได้รับประโยชน์กับทุกๆคนนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับช่องนี้ไว้นะครับหรือใครที่ได้รับความรู้ก็ขอเพียงแค่คำขอบคุณใต้เมนนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับหรือใครอยากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทานก็ได้เลยนะครับยินดีอย่างยิ่งใครสนใจที่จะติดต่อเรียนออนไลน์กับผมคอร์สตลอดชีพนะครับก็สามารถลงเรียนได้เลยนะครับดูรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคลาไปก่อนครับผมอย่าลืมฝึกให้สนุกครับสวัสดีครับ